บางคนอาจจะเจอแบบนี้ที่งานของตัวเอง ในช่วงหน้าฝน หรืออาจจะเป็นวันฝนตกถนนดินทางลาดและน้ำครบองค์ประกอบของความเสี่ยงที่จะเจอเหตุการณ์แบบนี้ มีคันแรกแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าจะไม่มีคันที่สองตัวเนินหรือทางลาดแม้ว่าจะไม่ชันมากก็มีโอกาสสูงที่จะลื่นหรือมีจังหวะฟรีของล้อรถยนต์อยู่เสมอแน่นอนว่ามันไม่ใช่ทุกครั้งหรอกแต่ถ้าโดนไปสักครั้งเนี่ยมันก็เสียหายใช่ไหมครับบางที่ที่ฝนตกชุกตลอดหรือมีงานเร่งด่วนเนี่ยขนถ่ายด้วยรถบรรทุกตีนตะขาบก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ทำมาเพื่อแก้ไขปัญหานี้แล้วยังได้ในเรื่องของความสะดวกที่มาในตัวอย่างกระบะที่ดำเทได้ทางลาดไม่ชันมากๆเกินสี่สิบองศาหรือชันมากจนเป็นอันตรายเนี่ยในการขับขี่เนี่ยจะเนินบวกน้ำจะเนินบวกวันฝนตกจะเป็นทางลาดยาวๆแบบนี้นี่ก็ขับขึ้นมาได้ที่นี่รถบรรทุกตีนตะขาบทีเล็กสามตันเนี่ยก็เจอมาก่อนเหมือนกันปัญหาเดียวกันเลยก็คือว่า หน้าฝนหรือว่าวันที่ฝนตกเนี่ย โฟร์วีล ก็ยังขึ้นไม่ได้แม้แต่มอเตอร์คอร์สเนี่ยก็เสี่ยงครับลื่นล้มอยู่บ่อยๆฝนตกยาวๆก็เข้าพื้นที่ไม่ได้ยังไม่พอต้องรอให้ถนนแห้งซะก่อนถึงจะเข้าได้เหมือนกันงานมันก็รอไม่ได้ใช่ไหมครับแม้ไม่ใช่ฝนตกแต่ทางเนี่ยชื้นอยู่ตลอดแฉะแบบตลอดแบบนี้เนี่ยมันลื่นสำหรับรถยนต์ทั่วไปนะครับคือบางที่เนี่ยลองมาหมดแล้วครับทั้งคอยปรับทางเกลี่ยทางหรือว่าไปซ่อมทางอยู่สม่ำเสมอแต่บางทีเนี่ยงานที่เร่งที่ด่วนซ้ำซ้อนแล้วมันก็เสียเวลาครับไม่ว่าจะเป็นงานสวนงานขนส่งงานก่อสร้างหรืองานขนของอะไรก็ตามเนี่ยครับเวลานี่ก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเหมือนกันงานมันล่าช้าเกินไปเนี่ยบนเบรกเป็นเวลานานด้วยสภาพแวดล้อมที่เราไม่ควบคุมไม่ได้นะครับมันก็ทำให้งานเสียหายนั่นเองเราจะเลือกแก้ปัญหาด้วยทางไหนก็แล้วแต่ความเหมาะสมของงานครับแต่ว่าทางนี้เนี่ยใช้รถบรรทุกตีนตะขาบเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่สะดวกครับคือมันไวและทำได้ทันทีเส้นทางยาวๆเนี่ยเราไม่ต้องใช้เวลานานในการปรับเส้นทางสามารถใช้ได้อยู่สม่ำเสมอครับไม่ว่าจะเป็นฤดูฝนหรือว่าฤดูแล้งก็ตามครับมันก็ขับขึ้นมาได้รวมถึงมันก็ใช้ได้หลายงานครับการยกดัมเทของกระบะเนี่ยหรือการบรรทุกของเนี่ย ก็จะเป็นขยะจะเป็นปุ๋ยจะเป็นอะไรจะเป็นดินวันไหนทำงานแบบไหนก็เลือกได้เลยกับงานขนส่งงานขนถ่าย ก็อยู่ที่น้ำหนักบรรทุกด้วยครับตัวสามตันของ ทีเร็ก เนี่ยก็จะมี ตัวสี่ตันก็มีแบบนี้ครับขนาดก็ใหญ่ขึ้นกำลังรถเนี่ยก็จะมากขึ้นแรงเครื่องยนต์สูงขึ้นครับอาแบกของหนักๆขึ้นเนี่ยก็จะมีแรงพอที่จะบิด หรือว่าเคลื่อนตัวไปได้ครับรวมถึงการลุยโคลนด้วยครับแบบนี้เนี่ยครับวันฝนตกวิ่งฉิวเลยครับเทดินแล้วก็เดินไปเดินมาในนี้ใครสนใจอยากจะมาลองดูและลองขับเพื่อประกอบการตัดสินใจและดูว่าเหมาะสมกับงานเราหรือเปล่าสามารถทักเราเข้ามาได้รถบรรทุกตีนตะขาบทีเล็ก ทักสอบถามได้เลยครับ